วันนี้ช่วยดูความรักอยู่ที่ แปลง ไม้พยุงของพี่ยาครับ ซึ่งก็เป็นแปลงหนึ่ง แปลงที่นี่กี่ปีนะพี่ยา
ที่นี่7 ปีครับ
7 ปีเนาะ พี่ยาแนะนำสวนที่นี่หน่อยครับ อยู่ที่ไหนครับพี่ยา
ที่นี่อยู่สวนอยู่ที่บ้านจุแขวะนะครับ ตำบลโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
อ๋อ
อยู่คนละอำเภอกับแปลงเมื่อกี้นะครับ
คือ ครับ อันนี้คือแปลงใหม่เนาะ
แปลงใหม่ครับ
แปลงที่นี่นี่มีกี่ไร่นะพี่ยา
15 ไร่ครึ่งครับ
15 ไร่ครึ่ง
ครับครับ
ก็คือหลักๆเนี่ยจะเห็นว่านี่คือไม้พยุง
ครับไม้พยุง
ล้วนๆ อายุกี่ปีนะพี่ยา
อายุ7 ปีครับ
อายุ7 ปีครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
ครับ
ตอนนี้นี่จะเห็นว่าใบมันร่วงเนาะเป็นช่วงผลัดใบ
ใบร่วงกิ่งร่วงใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งดูไปแล้วนี่สวยงามมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกับพี่ยาครับ
ครับครับครับ
พี่ยาเล่าที่ไปที่มาของแปลงนี้หน่อย
แปลงนี้เป็นแปลงของโครงการของป่าไม้จังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ
ครับก็ระยะการปลูกก็2x4 ตามหลักของป่าไม้
ครับ ก็คือ
ที่ ตามโครงการเขา
เขาให้ต้นไม้มา
ครับ ครับต้นไม้มา
แล้วก็เข้าโครงการเนาะ
ครับครับ ก็จะมีหลากหลายนะไม่ใช่มีแต่พยุงอย่างเดียวนะอาจารย์
ครับ
มีไม้สัก ไม้แดง มะฮอกกานีไม้ ชิงชันเทียนทองครับ
อ๋อตะเคียนด้วยครับ
ยางนาด้วยครับ
ครับ แต่ว่าที่รอดก็คือ
ที่เยอะสุดก็คือ พยุง
พยุง
ตอนนี้ผมโซนนี้ผมปลูกพยุงครับ ครับ
สวยงามเลยเนาะพี่ยาเนาะ
ครับสวยอยู่
โอ้ระยะ7 ปีนะครับ
ครับครับ
2 คูณ 4 เมตร
2x4 เมตรครับ
2 คูณ 4 เมตรนี่ ข้อดีมันคืออะไรพี่ยา เท่าที่ประสบการณ์ของพี่ปลูก
คือ ก็ทำให้ต้นตรงครับ
ครับ
เนี่ยเห็นไหมฮะ
ก็คือตรงสูงชะลูด
ต้นพยุงจะตรงกว่าธรรมชาติของมันนะ
ครับ
ครับถ้าปลูกต้นเดียวเนี่ยสงสัยจะนะกิ่งก้านมันจะเยอะ
ครับ คือธรรมชาติของไม้พยุงนี่ก็คือกิ่งก้าน
ครับส่วนใหญ่จะเป็นกิ่งธรรมชาติของไม้พยุงใช่ครับใช่ครับ
สาขาเยอะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าปลูกแบบนี้2 คูณ 4เนี่ยตามหลักวิชาการของกรมป่าไม้เนี่ยก็คือ ต้นมันก็จะชะลูดสูงแบบนี้เนาะ
ครับใช่
ลำต้นตรง
ครับ
อันนี้คือข้อดีของมัน นอกเหนือจากนั้นนี่2 คูณ 4 เมตรเนี่ย รถก็สามารถที่จะเข้าไถได้
รอยไถใช่ครับยังมีรอยไถอยู่เลยนี่
รถไถนี่เข้าได้ ครับ
ครับ
มีข้อเสียไหมพี่ยา
รอยไถ
จากประสบการณ์ของการปลูกไม้พยุงที่นี่
ไม่มีเลยตอนนี้ปลูกรอด
ข้อเสียยังไม่เจอเนาะ
ดินเนี่ยดินเป็นดินเหนียวนั่นนี่
ครับ
หน้าฝน เดินไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
ปลูก
น้ำเยอะเหรอพี่ยา
ไม่ใช่มันเหนียวมาก
อ๋อ ดินมันเหนียวใช่ไหม
ตรงนี้เป็นสวนยูคามาก่อน
ครับ
ปลูกมาเกือบ10 ปีอ่ะต้นแค่เล็กๆเลยครับไม่โต
ไม่โต
ครับ
แกร่นเหรอฮะ
ไม่รู้นะปลูกยูคาไม่ขึ้นนะครับเนี่ยตรงเนี้ยไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็คือ พื้นที่ดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มีการปลูก ไม้ยูคามาก่อน
แล้วก็ รื้อยูคามาปลูกข้าว3 ปีทำนา 3 ปีครับ
ครับ หลังจากนั้นก็ตัดสินใจปลูกไม้พยุง
ก็ ครับ
ก็คือทำเป็นสวนป่าไปเพราะอะไรพี่ยาถึงตัดสินใจ
ใช่ครับ
เปลี่ยนแปลงพื้นที่จาก
อ๋อ
พื้นที่ไม้ยูคาแล้วก็ทำ นาข้าวแล้วก็มาปลูกไม้เพราะอะไรครับพื้นที่ที่นี่เป็นเพราะอะไร
ครับ ตรงนี้เป็นที่ของแม่ของพ่อ
ครับ
ครับ ทีนี้ มาเป็นของผมนะผมเมื่อ 7 ปีที่แล้วอ่ะผมก็ปลูกเลย
อ๋อ
<laughs> ซึ่งผมตั้งใจจะปลูกอยู่แล้ว
ครับก็คือใจจริงก็คือเป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้ว
ใช่ผมพอได้มาผมก็ปลูกเลย
หลังจากที่พ่อแม่โอนให้ก็จัดการปลูกเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับปลูกเลย
โอ้สวยงามมาก
ไม่ได้ลังเลเลย
ครับ
ครับผม
ระยะช่วงของการปลูกนี่ปลูกช่วงไหนพี่ยา
ผมแนะนำเดือนกรกฎาขึ้นไปนะครับ
ครับ
น้ำมันจะดินมันจะเริ่มชุ่มขึ้นนะฮะชุ่ม
อ๋อ
ถ้าพฤษภามิถุนาเนี่ย บางทิ้งช่วงบางจังหวะเนี่ยมันดินมันก็แห้ง
ครับ
ครับ เนี่ยผมปลูกไม่ตายเลยครับนี่ไม่ปลูกครั้งเดียวนะนี่ ผมถึงแนะนำเดือนกรกฎาขึ้นไปนี่ผมปลูกกรกฎา
ก็คือช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนาะ
ใช่ครับดินมาเริ่มชุ่มชื้นแล้วปลูกทิ้ง
แสดงว่าแปลงนี้กับแปลงแรกเนี่ยทำให้เห็นปัญหาเนาะเพราะว่าแปลงแรกนี่ถ้าเราย้อนกลับไปดูเราจะเห็นว่าพี่ยาปลูกช่วงพฤศจิกายน
ใช่ใช่ พฤศจิกา
จะเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวพอพ้นฤดูหนาวเนี่ยเข้าสู่ฤดูแล้งต่อ
ใช่ ใช่ครับ
ยาวแต่พอ แปลงที่สองเนี่ยได้ประสบการณ์ก็คือมาปลูกช่วงฤดูฝนพอดี
ครับ จริงๆผมศึกษามาก่อนแล้วว่าปลูกเดือนไหนต้นฝนเนาะ
ครับ ครับ
พฤษภามิถุนาอะไรเงี้ยแต่ช่วงนั้นผมไม่ว่าง
ครับ
ก็คิดว่าพฤศจิกาแล้วก็เราก็ใช้น้ำรดเอา
ครับ
แต่พอแปลงเนี้ยผมพฤษภามิถุนาผมก็มองว่ายังปลูกไม่ได้
ครับ
ดินมันแห้งอยู่ดินยังชื้นๆแห้งๆไปเรื่อย <laughs> ฝนมันยังมาไม่เต็มที่ครับ
อืม มันยังไม่ชุ่มชื้นเท่าไหร่ ครับ
ครับ
โอ้แต่พอเข้ามาแล้วฮะนี่คือความอลังการเลยเนาะ
นี่ปลูกครั้งเดียวไม่ได้ซ่อมเลย
ครับ
แปลงนี้ไม่มีการซ่อมครับปลูกแล้วรอดเลย
แต่ว่าแปลงแรกนี่ก็คือมีตายเยอะ
ซ่อม4 รอบมั้ง
ครับ แต่ว่าตรงนี้นี่
ครับ
โอ้โหไม้พยุงล้วนๆแต่เห็นว่ามีการแถวด้านนอกมีการปลูกไม้สักไม้ยางนาด้วยเนาะเป็นไงบ้างพี่ยา
ล้วนๆ ไม้ยางนาครับ ยางนาโซนด้านล่างเนี่ยผมปลูกยางนากับตะเคียน
ครับ
ผมก็มันที่ชุ่มหน่อยนะ
ครับ
ปรากฏว่ามันหน้าฝนเนี่ยมันขัง
อ๋อน้ำมันขัง
น้ำมันขังครับ
ก็ไม่รอด
ไม่รอด <laughs> ไม้สักผมปลูกด้านข้าง
อืม
ไม้สักผมไม่มีรอดเลย100 ต้น
ก็คือยางนากับไม้สักนี่ไม่รอดเลย
ไม้แดง100 ต้นก็ไม่รอด
ครับ แต่ว่าพื้นที่นี่เหมาะก็คือไม้พยุง
ไม่เข้าใจ ไม้ผมก็งงใช่ไม้พยุงครับค้รับ
โอ สวยงามมาก ก็คือปลูกช่วงเดือนพฤษภากรกฎาใช่ไหมฮะ
กรกฎาครับ
ก็คือปลูกครั้งเดียว
ครั้งเดียวไม่ซ่อมครับไม่ได้ซ่อม
ก็คือปลูกครั้งเดียวเสร็จแล้วก็ไม่ได้ดูแลอะไรเลยปล่อยเลยใช่ไหมพี่ยา
กลับอยู่กรุงเทพครับ
แล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพ
ทิ้งเลยครับนี่ทิ้งแล้วก็ให้ของมาไถ
ก็คือปีหนึ่งก็จะมีการไถครั้งหนึ่ง
ช่วง ไถครั้งหนึ่งใช่ครับ
ครับ
นี่ไม่ได้ตีครับนี่ไม่ได้ตีจริงๆไถแล้วก็ต้องเอาโรตารี่ตีเนาะ
โอ้ ครับแต่ว่าไม่มีการทำระบบน้ำอะไรเลยใช่ไหมพี่ยา
ครับ ไม่มีครับ เนี่ย
นี่คือคุณสมบัติของไม้พยุงเนาะทนมาก
ทนมากครับทนที่สุด
ครับ
ทนน้ำด้วยครับ ใครบอกว่าพยุงไม่เหมาะที่ลุ่มผมมีประสบการณ์เนาะ
ครับ ก็คือพื้นที่ที่นี่นี่ก็คือช่วงหน้าฝนคือน้ำจะขัง
ขังใช่ครับ
แล้วก็ดินก็จะเหนียวด้วย
ครับเนี่ยด้านข้างมันเป็นห้วยกัน
อ๋อ มันเป็นห้วยใช่ไหม
น้ำห้วยก็จะเข้ามานี่เนี่ยมันดันมาจากข้างบนอ่ะ
ครับ
เนี่ยผมอยู่ข้างล่างสุดเนาะ
ครับ
ครับ ท่วมครับท่วม
เป็นที่น่า สนใจมากก็คือว่า
น้ำท่วมครับ
คือที่นี่เนี่ยก็คือน้ำท่วม
ใช่ครับใช่
ปลูกต้นไม้อะไรไม่ขึ้น แต่ว่าไม้พยุงรอด
ใช่ครับ
อันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ
มันผิดทฤษฎีเนาะ
ครับ เพราะว่าธรรมชาติแล้วนี่ไม้พยุงนี่อาจจะไม่ค่อยชอบน้ำเนาะ
ทำอยู่ที่ดอนครับ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยมันชอบ น่าสนใจ
พยุง
แสดงว่าบริบทพื้นที่ของแต่ละพื้นที่นี่ต้องสังเกตเนาะพี่ยาเนาะ
ใช่ครับต้องสังเกตครับ
โอ้โหตรงมาก
สมมติ ตรงนี้เป็นป่า ไม้ ต้นจิก
ครับ
ตัวนี้จิกเยอะมากครับ
ดั้งเดิมใช่ไหมฮะ
เดิมๆเป็นตระกูลยาง ผมก็เลยคิดว่าปลูกยางนาเนี่ยน่าจะง่ายแต่ว่าปลูกแล้วไม่เห็นรอดเลยครับ
ครับ โอ้โห นี่ครับ
หรืออาจจะ
พี่
ต้นพันธุ์มีส่วนหรือเปล่านะอันนี้ก็อาจจะต้องไปคิดอีกทีนึง
ครับ ตอนได้ต้นพันธุ์มานี่ พันธุ์กล้ามานี่ ความสูงประมาณขนาดไหนพี่ยา
ความสูงประมาณ70 5 6 70
อ๋อ
ครับ
ก็คือประมาณเกือบศอกหนึ่งเนาะ
ต้นพันธุ์สำคัญมากเลยถ้าต้นพันธุ์เล็ก
ครับ
อย่าไปปลูกเลย <laughs> เสียเวลา
ครับ
<laughs> ต้นพันธุ์เล็กอาชำไว้สักปีหนึ่งก่อนค่อยปลูก
คือถ้าเป็นไปได้นี่ เอาต้นกล้าที่มันแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงก่อนครับครับ
โอ้ นี่สวยงามมาก
เนี่ย
ประมาณกี่แถวพี่ยา
ไม่แน่ใจนะ
เพราะว่าพื้นที่ของพี่ยานี่ เท่าที่สังเกตดูก็คือเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเนาะ
อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าตัวนี้ที่
ยาวไป ครับ
สี่เหลี่ยมพื้นผ้าสวยครับตัวนี้
ครับ แล้วก็ติดถนนด้วย สวยงามมาก
ครับครับครับ
ก็คือ ระยะความห่างก็คือ
2 คูณ 4
2 คูณ 4
เป๊ะเลยก็จะมีต้นใหญ่บ้างเล็กบ้างเนาะ
เนี่ย ครับ
ผมก็เอาออก ต้นเล็กก็เอา
แต่ว่าในอนาคตนี้ก็คือสามารถเอาออกได้
ออกได้ครับเอาออกได้
ครับ
ก็ต้อง
ความสูงนี่ประมาณเท่าไหร่แล้วในพี่ยาเท่าที่สังเกตวัดจากสายตาดูนะ
20 เมตรขึ้นไปนะจ๊ะ
ประมาณเกือบโอ้โหสูงกันเนาะ
สูงมาก20 เมตรขึ้นไปนะต้นเนี้ยต้นนี้
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่า คือช่วงหน้าฝนนี่น้ำจะขังใช่ไหมฮะพี่ยา
น้ำขังครับใช่ครับเพราะว่า
ขังนานไหมฮะ
ไม่นานเท่าไหร่ช่วงกรกฎาตุลาเนี่ยจะน้ำ
ประมาณ
มันจะหลากมาจากข้างบนเนาะ
ถึงเดือนไหม ครับ
ข้างล่างก็เป็นห้วย
ครับ
ซึ่งห้วยนั้นก็มาจากที่ไกลเลยมันก็ท่วมมาทางนี้
อ๋อแสดงว่าพอน้ำล้นห้วยเนี่ยน้ำมันก็จะกระจายมาแถวนี้
ท่วมใช่ผมทำท่อน้ำเพื่อจะไหลออกไปลงห้วยใช่ไหมน้ำห้วยมันสูงกว่าที่นี้ผมอีก
ครับ
มันก็จะท่วมหมดเลย
คือท่วมนานสุดนี่กี่เดือนพี่ยา
น่าจะเดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่าเนาะ
เพราะว่าตรงนี้มันที่ติดห้วยที่สุด
ครับ โอ้โหดูครับเนี่ย สวยงามมาก
ครับก็ต้นเล็กก็สางออกไปนะอาจารย์
คือในอนาคตก็อาจจะเอาต้นเล็กออก
ต้องสางออกใช่ใช่
ครับ
ต้นไหนที่มันดูแกรนๆอยู่เนาะ
แต่ว่าในส่วนของนโยบายของกรมป่าไม้ก็คือ
พอมันใหญ่ก็ใหญ่จริง
เขาให้ปลูกเข้าโครงการนี้ประมาณกี่ปีนะพี่ยา
5 ปีครับ
5 ปี
เขามีงบประมาณสนับสนุน 5,000 ต่อไร่ครับ
ครับ ก็คือระยะเวลา5 ปี
ครับครับตัวนี้ก็คืองบสนับสนุนของป่าไม้
ครับ
ครับก็ต้องขอ
แต่พอหลังจากครบ5 ปีแล้วขึ้นอยู่กับเราบริหารจัดการใช่ไหมฮะ
ขึ้นอยู่กับเราแล้วครับ แต่เขาก็ต้องมาตรวจดูเรื่อยๆนะ
นี่เป็นโครงการที่ดี อ๋อครับ
ยังมีมาตรวจนะครับ
ก็คือเขาก็จะมาดูแลเรื่อย
ดูแลว่าเราทำยังไงต่อ
ๆมีการดูแลยังไงพี่ยา
ให้
ในส่วนของ ป่าไม้พยุงที่นี่ ก็คือปล่อยปลูกแล้วก็ปล่อยโดยธรรมชาติเลยใช่ไหม
มัน ปล่อยเลย ผมปีหนึ่งบางทีไม่ได้มาดูเลย
แต่มันก็โตเนาะ
โต
โอ้
คืออย่างนี้ป่าไม้ให้ มาจะมาตรวจปีละครั้ง
ครับ
ใน5 ปีเนี่ยฮะตรวจปีละครั้งครับก็จ่ายเป็นงวดนะไม่ใช่จ่ายทีเดียวนะ
โอ้
น่าจะมีประสบการณ์ในการจ่าย ทีเดียวเนี่ย พอจ่ายปั๊บ ปลูกพอให้มาตรวจครั้งแรกเนาะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมเคยเจอนะ รื้อออกเลยทำอย่างอื่น
อ๋อ
ปลูกอ้อยปลูกอะไรเงี้ยผมเจอ
ครับ ก็คือบางคนนี่ก็คือแทนที่จะปลูกต้นไม้แต่หัวใส
ใช่ใช่ที่ หัวสายอย่างเช่นสนับสนุนยูคาเนี่ยปลูกเสร็จก็รื้อเลย
ครับ ครับ
ได้เงินแล้วก็รื้อเลย
อืม
ทีนี้ป่าไม้ก็เลยให้ปีต่อปีครับ
ครับ แต่ว่าเห็นต้นทองหลางด้วยพี่ยา พี่ยาเอาต้นทองหลางมาปลูกทำไมฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยต้นทองหลาง
ท้องหลางเนี่ยผมปลูก แซมตรงกลางเนาะ
ครับ
ผมเพื่อให้มัน
บำรุงดิน
บำรุงดินแล้วก็ดินเนี่ยมันร่วนซุยเพราะว่าทองหลางนี่รากมันจะไปไกลมากนะ
ครับ ธรรมชาติของต้นทองหลางเป็นพืชตระกูลถั่วหรือเปล่า
เขาเรียกว่า ใช่เขาเรียกว่า เป็นพืชตระกูลถั่วเขาเรียกว่าเป็นไม้ทะลวงดิน
ครับ อ๋อ
นี่ผมยังไม่สางออกปีนี้ผมจะสางออก
ครับ
เนี่ยผมปลูกนี่ แทรกไประหว่าง2 เม็ดเนี่ยผมก็จะปลูกให้เม็ดหนึ่งใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
คืออนาคตสามารถทำเป็นไม้ล้อมก็ได้
ครับถ้าใครสนใจก็มาเอาได้เนี่ยผมจะรื้อสองหลางออกทั้งหมดเลย
อืม ครับ โอ้สวยงามมากพี่ยา
ครับครับครับ
แล้วที่สำคัญเนาะ
ครับ
2 คูณ 2 เมตรเหมือนที่เรา คุยกันก็คือว่ารถไถเนี่ยสามารถเข้าได้
ใช่ครับ
อันนี้คือข้อดีของมัน
4 เมตรจ้ะ4 เมตร
ก็ลองดูครับเพราะว่าผมคิดว่าวันนี้เรามาชมแปลงของพี่ยาหลายๆที่เนี่ย เราก็จะได้เห็นความ เห็นข้อดีข้อ จุด เด่นจุดด้อยว่าตรงไหนที่เราสามารถเอาไปปรับทำที่สวนของเราได้เพราะอย่าลืมว่าปลูกต้นไม้แล้วมันย้ายยากเนาะพี่ยาเนาะ
ใช่ครับ จะยาก
ครับ
แล้วอาจจะ อยู่ที่บริบทพื้นที่ด้วย
ครับ
มันจะไม่มีทฤษฎีตายตัวนะจริงๆนะ
ครับ
เหมือนว่าปลูกยางตะเคียนไอ้ปลูกเหมือนว่าปลูกพยุงเนี่ย ไม่เหมาะที่ลุ่ม
ครับ
แต่ผมก็เนี่ยแปลงผมอยู่ที่ลุ่มลุ่มสุดละ
ครับ
ของโซนแถวนี้นะ
ก็เกิดเฉยเลย
<laughs>
เพราะว่าหลายคนนี่มองว่าไม้พยุงเนี่ย ไม่ชอบ
ที่ลุ่ม
ที่ลุ่มแต่ว่าที่นี่ปลูกที่ลุ่มเกิดนะฮะแล้วก็สวยด้วยเนาะ
ใช่ ครับครับ ครับครับ สวยด้วยครับ
โอ้นี่ฮะดู โอ้ตรงนี้สวยงามมากนี่ครับ แต่ไม่มีการลึกกิ่งใช่ไหมพี่ยาปล่อยธรรมชาติ
ธรรมชาติครับทิ้งเองครับทิ้งกิ่งเองนี่ฮะทิ้งกิ่งเองอาจารย์สังเกตดู
โอ้ ช่วงที่มันทิ้งกิ่งมันก็ทิ้งอะเนาะ
ทิ้งครับนี่เห็นไหม โอ้ยหนาม
โอ้นี่ฮะ
เนี่ยเขาทิ้งกิ่งนะ
โอ้สวยงามมาก
ครับเนี่ย แต่เขาทิ้งกิ่งแล้วอาจารย์เห็นไหม
ครับ
เห็นไหมเนี่ย
อันนี้คือธรรมชาติของมันเนาะก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ
ธรรมชาติของเขา เพราะว่าไอ้กิ่งที่ไม่โดนแสงอาจารย์เห็นไหม เพราะว่าแสงมันบัง
ครับ
กิ่งที่ไม่โดนแสงเขาก็จะทิ้งเข้าไป เนี่ย
โอ้ลำต้นตรงมากครับ
เพื่อเขาจะพุ่งขึ้นข้างบนเห็นไหม เนี่ย
สวยงาม
นะครับ อันนี้ ผมไม่ได้มาดูแล ไม่ปลูกทิ้งเลยไม่งั้นเนี่ยผมจะแต่งกิ่งเนี่ยเห็นไหมให้เหลือกิ่งเดียวเนาะ
ครับ ครับ
กิ่งใหญ่เนี่ย ทีนี้ถ้าเราจะให้มันทิ้งกิ่งตรงนี้เราก็ตัด เพื่อไม่ให้กิ่งนี้เจอแสง
ครับ
อาจจะตัดไปปลายเนี่ยเดี๋ยวก็ทิ้งธรรมชาติเขาจะทิ้งออก
ครับ
ครับครับ
พี่ยาลองเปรียบเทียบสวนนี้กับสวนที่เราไปดูครั้งแรกหน่อยฮะว่าข้อดีข้อเสียของมันแตกต่างยังไงฮะ สวนที่นั่นเนี่ยข้อดีคืออะไรพี่ยา
ผมว่าตรงนั้นผมปลูกผสมผสานแล้วก็รอดหลายหลายอย่างเนาะ
ครับ
ต้นไม้หลายชนิดแต่ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นพยุง
ครับ
ซึ่งมันโดยธรรมชาติไม่เหมาะกับการ ป่าไม้มันควรจะมีหลากหลาย
ครับ
ครับทีนี้ผมปลูกพยุงเพราะผมปลูกอย่างอื่นก็ตายข้างนอกโซนนอก
อืม ครับ
แต่ข้อดีของมันก็คือ
ลำต้นมันตรง
ลำต้นมันตรง
ครับ แล้วก็ปลูกได้จำนวน มากเนาะด้วยเนาะ
ครับครับ
แล้วที่สำคัญก็คือทำความเรียกว่าทำความสะอาดหรือเข้ามาดูแลเนี่ยได้ง่ายขึ้น
ดูแลง่ายดูแลง่าย
คือจริงๆถ้า เราต้องการที่จะเอาปุ๋ยเข้ามาใส่นี่ก็เข้ามาง่าย
เข้ามาง่าย
อันนี้คือข้อดีของมัน
อันนี้ปลูกไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ
ครับ
นี่ปลูกไปไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย ปลูกทิ้งครับนี่
อันนี้คือระยะเวลา7 ปีเนาะโตมากอะ
ครับ แต่ดูแลด้วยการ ไถปีละ2 รอบนะ
อ๋อ
ช่วงต้นฝนนะครับ
ทุกวันนี้ก็ยังไถอยู่ไหมพี่ยา
ผมไถประมาณ3 ปีแรก
อืม
ไถต้นฝน
ครับ
พอหมดหน้าฝนก็ไถตีดินนี่ครั้งสุดท้ายไม่ได้ตีดินใช้โรตารี่ตี
อ๋อตอนนี้ยังไถอยู่ไหมฮะ
ไม่ได้ไถครับ
ก็คือ
พอต้น
ประมาณสักปีที่หนึ่งถึงจนถึงปีที่สามก็คือเอารถเข้ามาไถ
ไม่เกินปีที่3นะฮะ
ครับช่วยดูแลหน่อยเนาะ
ไถปีละ2 รอบ
ครับ
ครับ ไถแล้วตี
ไถช่วงไหนนะพี่ยา
ฮะ
ไถช่วงไหนนะฮะ
ช่วงต้นฝนประมาณพฤษภาอะไรเงี้ย
อ๋อ
มีนะมีความชื้นแล้วก็ หมดหน้าฝนแล้วอะมีฝนก็ไถ
ครับ มีเห็ดไหมพี่ยา
ไม่เคยมาดู
อ๋อ
<laughs> น่าจะมีนะ น่าจะมีแต่พยุงไม่แน่ใจว่ามีเห็ดหรือเปล่าถ้าเป็นตระกูลยางเนี่ยมันจะ
แสดงว่ายัง ครับ
มีเห็ดเยอะอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าบางที่เห็นบอกว่าปลูก ไม้พยุงแล้วก็มีเห็ดเหมือนกันนะเนาะขนาดยูคามันยังมีเห็ดอะเนาะ <laughs> โอ
<laughs> ดูใบมันเยอะฮะน่าจะมี
้ มีปัญหาเรื่องไฟเรื่องอะไรไหมพี่ยา
ยางก็ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ที่ผมว่าให้ไถเนี่ยเพราะว่า ปัญหาเรื่องไฟนี่แหละ
ครับ
แต่พอมันโตแล้วมันไถมันก็โดนรากนะอาจารย์เนาะ
อ๋อ
รากมันมาไกลแล้ว
ครับ
ที่ไถก็ต้องต้นที่ยังรากมันอยู่
คือยังเล็กอยู่
ได้เล็กอยู่ใต้โคนมันอ่ะ
ครับ สวยงามมากครับ
นี่ก็จะเริ่มทิ้งแล้วเนี่ยมันไม่เจอแดดมันก็ทิ้งเนี่ยครับ
อลังการมาก คือถ้าสมมติว่าเราจะสางกิ่งก็ได้เนาะ
ทางทิ้งได้
ได้กิ่งไม้เยอะมากไปทำฟืนก็ได้ฮะ
เนี่ยไปขายได้
เป็นฟืนไม้พยุงก็ไม่ใช่ธรรมดา โอ้สวยงามมาก พื้นที่ของพี่ยามาจนถึงตรงนี้เนาะ
ครับ
โอ้ ดูครับไปจนถึงสุดที่นู่น
นู้นก็เป็นตะเคียน
ไปดูนิดหนึ่งไปพี่ยา
ไปดูตะเคียนกับมะฮอกแล้วก็มีกันเกลา
แต่มันโตไหมพี่ยาถ้าเปรียบเทียบกับไม้พยุง
พยุงโตเร็วกว่าเยอะ
อ๋อพยุงโตเร็วกว่า
แปลงที่นู้นก็เหมือนกันนะพยุงจะโตเร็วกว่าเยอะพยุงนี่คือโตเร็ว
ครับ แสดงว่าพื้นที่แถวแถวนี้นี่ไม้พยุงเหมาะเนาะ
เหมาะ พ่อเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
มันเป็นป่าเนาะ
ครับ
เวลาจะสางป่าเพื่อจะทำนาเนาะ พยุงเขาก็ตัดเผาทิ้งเลยนะ
อืม
<laughs> ก็เอาทำอะไรนะ
ทำแคร่
ทำหลักไม้
อ๋อทำเสา
คือไอ้ที่เขาทำล้อมรั้วล้อมอ่ะทำรั้วน่ะ
ครับ ทำเสารั้ว
ส่วนใหญ่จะเผาทิ้งพยุงสมัยก่อนไม่ได้
สมัยก่อนนี่เขากลัวเนาะ
ครับ
เขากลัวกันว่าตัดแล้วจะมีปัญหา
สมัยโอ้หลาย
อืม
70-80 ปีที่แล้วเนาะ
ครับ
มันจะเป็นดงพยุงแถวเนี้ย
อ๋อ
แถวบ้านเราเนาะมันจะพยุงเยอะ
ครับ โอ้นี่ฮะเป็นทิวแถวสวยงามมาก
ไม่ได้มีราคาอะไรพยุงสมัยก่อนนะ
ครับ
เผาตัดเผาเพราะมันไม่ตรงอาจารย์
ที่นี่ห่างจากหมู่บ้านไกลไหมพี่ยา
ที่นี่เนี่ยหมู่บ้านอยู่ตรงนี้ครับประมา
อ๋อไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
ณ ไม่ถึงกิโล
ครับ โอ้ นี่ถ้าสมมติว่าเมื่อราวๆ7 ปีที่แล้วนี่ไม่ได้ตัดสินใจปลูกไม้นี่ น่าเสียดายเนาะพี่ยาเนาะ
น่าเสียดาย
ครับ
พอเป็นของผมผมก็ปลูกทันทีผมไม่คิด
ครับ
ไม่ได้ลังเลเลย
ก็คือ มี ความรู้สึกว่าชอบไม้อยู่แล้ว
ครับครับ
โอ้ตรงนี้จะเป็นไม้
ตะเคียน นี่มันติดห้วยครับติดห้วยเนี่ยน้ำห้วยก็จะดันขึ้นมาข้างบน
ตะเคียน
น้ำข้างล่างข้างบนก็น้ำข้างบนก็ไหลมาน้ำห้วยก็ดันขึ้นมา
โอ้ตรงนี้จะเป็นไม้ตะเคียนฮะ แต่มันก็มีแหว่งแหว่งบ้างแสดงว่ามันตายบ้างอยู่เนาะ
ตายครับ
โอ้นี่ก็จะเป็นไม้ตะเคียนแต่ไม้ตะเคียนก็โตเหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับไม้พยุงเนี่ย
โตช้ากว่า
ตะเคียนยังสูงไม่เท่าไม้พยุง
ใช่ใช่ครับ ผมปลูกมาทุก
อันนี้คือระยะความห่างก็เหมือนกันคือ2 คูณ 4 เมตร
2 คูณ 4มีตายอยู่ ตายเพราะน้ำท่วมนี่แหละ
ครับ
ท่วมนานบางปีก็อาจจะท่วมนานนานหน่อย
ครับ
เนี่ยผมต้องแต่งอาจารย์เดี๋ยวปีนี้แหละจะเริ่มแต่ง ผมไม่เคยมาดูนะครับ
ครับ
แต่จะแต่งเหลือแค่ต้นหลักต้นใหญ่ต้นเดียว
โอ้สวยงามนะผมว่า
ครับ ก็ถือว่าถึงมันตายก็ยังถือว่ายังถี่อยู่
ครับ
ครับ
อ๋อพื้นที่พิยาก็จะอยู่
เนี่ย
ติดถึงตรงนี้
ครับ
ติดห้วยเนาะ
ห้วยห้วย
ครับ
น้ำยังมีอยู่
คือน้ำห้วยเวลาฝนตกมากเนี่ยมันก็จะล้นออกมา
ครับน้ำห้วยก็จะไหลมาจากนู่นหลายตำบลมาจะรวมตรงนี้
แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่ม
ที่ลุ่มมันก็จะไหลลงอ่างอำปึนนะ
ครับ
ไหลลงอ่างอำปึน
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันติดกับเขตพื้นที่ของอ่างอำปืนเนาะ
ครับมันจะไหลลงเนี่ยมันเป็นคลองไปอ่างอำปึนครับ
ตัวนี้มีไม้มะฮอกกานีด้วยนะ
มะฮอกกานีมันจะมี
มะฮอกกานีเหลือรอดไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมพี่ยา
ครับ มีมะฮอกมีกันเกลา
มะฮอกกานีไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะ
ครับมีโตอยู่บ้าง
ครับ
มีกันเกลา
เหลือรอดอยู่บ้าง
ไอ้ผมก็ปลูกกันเกลามะฮอกไอ้พวกยางนาตะเคียนมันอยู่ที่ลุ่มนะผมก็ปลูกข้างล่างเนาะ
ครับ
ไอ้โซนนั้นข้างบนผมก็จะปลูก ไม้สัก ตรงกลางก็จะปลูก พยุง
ครับ พื้นที่15 ไร่กว่านี่เหลือต้นไม้ประมาณกี่ต้นพี่ยา เคยนับไหมฮะ
น่าจะถึง 2,000อยู่เหมือนกัน
2,000 กว่าต้นได้อยู่เนาะ
ใช่ครับ นี่ต้นกันเกลา
โอ้อันนี้กันเกลา กันเกลาก็โตนะพี่ยา
โตครับ
กันเกลา พื้นที่ตรงนี้ดูเหมือนตรงนี้มันเป็น ที่ลุ่มเนาะแล้วก็รอยน้ำ
ที่ลุ่ม
ขังอะ
น้ำขัง
ครับ แสดงว่าไม้กันเกลานี่ก็ มันก็อยู่ในที่ลุ่มได้นะ
ก็ เพราะปกติมันธรรมชาติมันที่ลุ่มอยู่แล้วอาจารย์
อ๋อเหรอฮะ
ครับครับครับ
โอ
มันช้อบน้ำอยู่แล้ว เรา อันนี้ มฮอก
ลองปลูกดูนะผมว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วลอง ทดลองปลูกดูเนาะ
ครับ
โดยเฉพาะกันเกลาเนี่ย พื้นที่ของพี่ยาเนี่ย ปลูกไม้กันเกลา คือในที่ลุ่ม แล้วก็เกิดเนาะ
ครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ปลูก ตรงนี้ไม่ได้ปลูกว่าจะทำบ้านทำกระท่อม
ครับ
เนี่ยครับเนี่ยน้ำ
นี่อันนี้เดี๋ยวเรามาดูนิดนึง นี่ฮะ พื้นที่ก็จะติดห้วยแบบนี้
ก็หน้าฝนมันจะท่วมหมดเลยครับตรงนี้โหท่วมหมดเลย
ครับ ท่วมทุกปีไหมพี่ยา
ท่วมครับเพราะว่ามันไหลมาจากนู่นมาหลายตำบลไหลนู่นมันไหลมา เพื่อจะไหลลงอ่างครับ
พื้นที่มันก็จะ ประมาณนี้เนาะ
เนี่ยห้วยสวยอาจารย์ถ่ายรูปสวย
โอ้
เนี่ย นี่มันไหลลงอ่างปืนนี่
โอ้
ครับ เป็นทางน้ำไหล
โอ้นี่ยังมีน้ำอยู่ฮะอุดมสมบูรณ์มาก
เนี่ยครับโซนผมเห็นไหม ผมติดกับห้วยเลย น้ำท่วมของผมก็ไหลลงมาก็ มันก็ตันกัน
อ๋อ
อันนี้ยันไปโน่นมันก็ยันมาจากข้างบนมันก็ท่วมตลอด
คือแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้น้ำไม่แห้งเลยใช่ไหมพี่ยา มันเป็นสระเก่าหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นห้วยเก่าเนาะ
เป็นห้วยครับห้วยสาธารณะเพราะ รองรับน้ำเหมือนเขาเรียกอะไรนะแอ่งน้ำอ่ะ
ครับ
เนี่ยมันก็จะไหลเข้าอ่าง
โอ้ ครับคือโดยปกติคือมันก็จะไหลลงไป
อ่างปืน
ตามเส้นทางนี้เนาะ
ใช่ครับ
นี่ฮะ นั่นเป็นสาเหตุที่พี่ยาบอกว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รับน้ำ
พื้นที่รับน้ำใช่ครับ
เป็น พื้นที่ที่ หลายทฤษฎีไม่ได้กล่าวไว้ครับว่า ไม้พยุงเนี่ย ทำไมมันถึงชอบน้ำพื้นที่ตรงนี้เนาะแปลกมาก
อีกแปลงหนึ่งก็เหมือนกันครับอันนั้นก็ที่ลุ่ม
ครับ อาจจะเป็นเพราะดินไหมพี่ยาเพราะว่าดินเห็นพี่ยาบอกว่าเป็นดินเหนียวด้วย
ดินเหนียวใช่
ครับ
ออกเหนียวเหนียวอ่ะ
แล้วก็ คือไม้พยุงเนี่ยเนาะปลูกดินเหนียวชอบ นี่ฮะ อันนี้คือช่วงหน้าแล้งแต่ถ้าช่วงหน้าฝนนี่น้ำก็จะ
ดูหน้าแล้ง ไม่ต้องเข้าเลย <laughs> หน้าฝนไม่ต้องเข้าเลยตรงนี้ท่วมหมดเลย
มาถึงตรงนี้เข้าไม่ได้เนาะ น่าแปลกใจมากฮะน่าสนใจ
ด้วยธรรมชาติของเขาอยากเอาชีวิตรอดนะเขาก็สู้นะ
ครับ นี่คือผมคิดว่า หลายๆคนที่ปลูกต้นไม้เนี่ย พอเราไปศึกษาได้ชมคลิป ได้ศึกษาองค์ความรู้หลากหลายแล้วเนี่ย พอบางทีไปทำจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะพี่ยาเนาะ
ไม่ใช่ใช่ครับไม่ใช่
เพราะบริบทพื้นที่มันต่างกัน
ใช่ครับ
บางทีต้นไม้มันก็ บางที่เนี่ยมันก็อาจจะชอบแบบนั้น
ครับ
เหมือนที่ตรงนี้เนี่ยพื้นที่ของพี่ยาปรากฏว่าปลูกไม้พยุงรอด
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ปลูก ไอ้ ยูคาไม่รอด
ยูคาก็
ไม่โตไม่โต
ไม่โต
ครับ
คือระยะเวลา10 ปีแล้วก็ยังไม่โต
ไม่โตครับเล็กๆอยู่นะ
ต้องถอนต้องไถออก
ไม่ได้ไถไม่ได้เอารถขุดออกด้วยนะไถออกเลย
ไถออก
โอ้งงมากเลย
แสดงว่าดินเนี่ยมันเป็นดินเหนียว
ใครมี ใครมีข้อมูลตรงนี้ช่วยแนะนำหน่อยก็ได้นะ
ครับ
ว่าทำไมยูคาไม่ขึ้น
แสดงว่าอาจจะเป็นดินเหนียว ระบบรากไม่ค่อย
ครับ
อย่างลึกเท่าไหร่
ครับ เนี่ยฮะ ต้นจิก
แต่ว่าแตกต่างจากไม้พยุงที่นี่
ครับ
โอ้ดูไม้พยุง
เนี่ยพอมันปลูกมันอยู่ห่าง มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมพยุงเนี่ยกิ่งมันเห็นไหม มันจะไม่มีทางตรงเลย พอมันอยู่ต้นเดียวก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
พุ่มมันจะใหญ่มาก มันจะเป็นไม้พุ่มอะเนาะ
ครับ โอ้ น่าสนใจมาก แต่พอมาทำแบบนี้ มาปลูกไม้พยุงแบบนี้
ครับ
เจริญเติบโตสวยงาม
ครับ
ไม่มีตายเลยเนาะ
ไม่ตายให้ตายแต่พวกไม้อื่น
ประมาณ 80-90% 100% ได้ไหมพี่ยา
เกือบว่ามีโอ้โหไม่ตายอาจารย์ก็เห็นอยู่เนี่ย
เนาะไม่ตายเลย
ผมไม่ได้ซ่อมเลยนี่ ถ้าพยุงนะผมไม่ได้ซ่อมเลยนะ
ครับ แล้วก็ปลูกครั้งเดียว
ปลูกครั้งเดียวครับไม่ได้ซ่อมเลยนะ
โอ้
แต่ที่นู่นน่ะปลูกโอ้ปลูกแล้วปลูกอีกด้วยความที่เราไม่รู้ด้วย
ครับ
น่ะศึกษามานะ
ครับ
ศึกษาก่อนปลูกแต่ว่าก็ยังพลาดนะ
อืม
ด้วยส่วนหนึ่งก็เป็นต้นพันธุ์ที่ผมปลูกทางนู้นนะมันเล็กเกิน
ครับ
ครับ ตอนนี้ผมเอาต้นใหญ่แล้วต้นสูงแล้ว
ได้ว่าเกือบ คือ70 กว่าเซนนี่ก็แสดงว่า
ครับ
เกือบศอกกว่านะครับ
ครับมันคือรากมันเยอะแล้ว
แข็งแรงแล้ว
เนี่ยมันรอดนะเนี่ยเหมือนจะไม่รอดแต่ก็รอดนะเห็นไหม
ครับ คือในอนาคตถ้าเกิดว่า เอาออกเนาะ
ครับ
คือตอนนี้2 คูณ 4 เมตร
ครับ
ถ้าให้อยู่ราวๆสัก4 คูณ 4 เมตร
4 คูณ 4ก็ยังถี่ไป
ก็ยังถือว่าทีอยู่
ครับ
อาจจะอยู่ราวๆสัก5 คูณ 4หรือไม่ก็6 คูณ 4ในอนาคตเนาะ
6คูณ 4นะใช่ใช่6
ครับ
คูณ 4อย่างน้อย
คือหลายๆคนนี่มีพื้นที่ผมคิดว่าไม่ควรที่จะปล่อยไว้ ก็วันนี้มีโอกาสดีครับเรามาชมแปลงของพี่ยาทั้งสองที่
ครับ
ซึ่งที่เราผ่านมาเนี่ย ที่ดูคลิปแรกเนี่ยจะเป็นแปลงที่มีการปลูกไม้ผสมผสานกัน
ครับครับ
ระยะเวลา 13 ปีครับ
ครับ
แล้วก็มีการปลูกแซมเรื่อยๆแต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยกว่าจะปลูกต้นไม้เป็นสวนป่าได้นี่ก็ ต้องใช้ ความมุมานะพยายามบากบั่น
ครับครับ
กว่าจะเติบโตแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้นี่ก็เป็นพื้นที่ที่หนึ่งครับที่มีการปลูกไม้พยุงระยะความห่างก็คือ2 คูณ 4 เมตร
ครับครับ
เนาะให้พี่ยาฝากนิดหนึ่งครับสรุปหน่อย
ครับ
ว่า ใครหลายคนที่คิดอยากจะปลูกต้นไม้อยากให้พี่ยาฝากไว้นิดนึง
ครับก็ต้นไม้ มันจะโตก็ตอนเมื่อเราปลูกกันแหละ
ครับ
เราก็ลองปลูกดูก่อนเนาะ
ครับ
บางที ในทางทฤษฎีบอกว่าอันนี้เหมาะกับอันนี้แต่เราก็ลองดูก่อน
ครับ
ลองดูไม่เสียหาย
ครับ
ครับอย่างตรงเนี้ย ที่ลุ่มเนี่ยมันก็ไม่เหมาะกับพยุงอยู่แล้ว
อืม
ครับ ก็ลองดูแต่ว่า สำคัญคือต้นพันธุ์ต้องโตได้ที่นะ
ครับ
ผมเคยลองมาแล้วต้นเล็กๆไม่รอดนะครับปลูกกี่รอดก็ไม่รอดรอดยากเอารอดยาก หนึ่งต้นพันธุ์สำคัญเนาะ
ครับ
สองการลงมือปลูกนี่แหละสำคัญที่สุด ถ้าเราคิดว่า มันใช่หรือไม่ใช่เราก็ทดลองเอาก่อนเสียเวลานิดนึง
ครับ ครับ
เราก็ลองดูถ้ามันตายก็ซ่อมไป
ครับ
ถ้ามันไม่ใช่ก็ ต้องลองดูว่าหนึ่งเราปลูก ฤดูที่เราปลูกช่วงไหน
ครับ
ผมก็แนะนำช่วงกรกฎาเนาะ
ครับ
ขึ้นไป สองต้นพันธุ์น่ะมันใหญ่พอไหม มันพอรอดไหมใช่ไหมครับ
ครับ
สำคัญที่สุดก็คือ พื้นที่บริบทพื้นที่เรา มันเป็นดินแบบไหนใช่ไหมฮะ ดินทรายดินเหนียวดินกรวดอะไรเงี้ยก็ต้องไปศึกษาดูว่ามันเหมาะกับต้นไหน
ครับ
ครับ แต่ถ้าเป็น ต้นไม้สักเนี่ยผมปลูกไม่รอดไม้สักนี่ไม่เหมาะเลยต้องที่สูงสูงหน่อย
ครับ
ที่ลุ่มอาจจะยากกว่าชาวบ้านเขาไม้สักต้องที่สูงสูงที่ดอนอะไรเงี้ยครับเขาที่ประสบการณ์นะอาจจะผิดถูกไงไม่รู้แต่ประสบการณ์ผมมัน
ครับ ก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนกัน
สอนใช่คือถือว่าเอามาแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ครับครับ
ถ้าพี่ยาสมมติว่ามีคนอยากจะสอบถามอยากจะเข้ามาเรียนรู้หรือแลกเปลี่ยนกับพี่นี่ สามารถ ประสานงานหรือว่าเข้ามาติดต่อพี่ทางไหนได้บ้างครับพี่
อ๋อติดต่อทาง
Facebook มีไหมฮะ
เพจก็ได้ครับ
เพจครับ
เนี่ยยาแอดมินสอกราว
ครับ
เป็นคนสอกราวบ้านนอก
ครับ
ครับอยู่ที่สุรินทร์ครับ
ก็สามารถที่เข้าไปติดตามได้เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวในส่วนของ
เบอร์โทรด้วยไหมจัน
ช่อง Endoo Farm รักเราจะแปะ
แปะเบอร์แปะอะไรให้แล้วกันเนาะเบอร์เพจเบอร์เฟซ
ครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปติดต่อได้
ครับฝากอีกช่องทางหนึ่งนะครับ TikTok เนี่ยยาแอดมินซอกกราวเหมือนในเพจนะครับ เบอร์โทรครับ 0841312999 ครับ